สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ ขึ้นเหนือกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่ลำปาง เชียงรายเสียงจะดังเป็นยังไงนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นบางส่วนนะครับยังไงต้องขออภัยลูกค้าบางท่านที่ซื้อแล้วเรายังไม่ได้ลงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามานะครับ 0931178684ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ อยู่ตีนแม่สลองนะครับ ตีนดอยแม่สลองนะครับ น้องเขาดูใน YouTube มั่นใจพี่พจน์ยโสนะครับ กับผมต๋องไข่สะเทือน โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังว่าเสียงบ้านน้องเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ ก่อนจะขึ้นแม่สลองนะครับ เชียงรายนะครับ ชุดนี้ 16,000นะครับ900 บาทนะครับเอ้ย16,500 ก็พอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้องเขาจะมีเพิ่มไมค์นะครับ เพิ่มไมค์กับเพิ่ม ตัว EQ แล้วก็ปลั๊กโหลดไฟนะครับ นอกนั้นได้หมดเลยนะครับ ได้ทั้ง mix นะครับ rack นะครับ แล้วก็ power ตัวนี้จะมี cross อยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์เลยดีกว่านะครับ เสียงตัวนี้ถูกใจนะครับ
ถูกใจมากครับผม
โอเคครับผมยังไงก็อยากฟังเสียงนะครับ มาที่ก่อนขึ้นดอยแม่สลองนะตัวนี้ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมใช้ไมค์หนึ่งตัวนะครับ น้องชายผมอยู่นู่นนะครับ พูดหน่อยนะตา
ฮัลโหลครับมาเสียงดีมาก
โอเคนู่นเลยนะครับ ไกลๆรีบๆนู่นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ที่ ก่อนขึ้น แม่จันนะครับ ก่อนขึ้นอะไรนะครับเนี่ย <laughs> ลืมไปครับ
ก่อนจะขึ้นดอยแม่สลองครับผม
โอเค น้องเพิ่งกลับจากเกาหลีมาเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมเสียงถูกใจนะครับ
ถูกใจมากครับผม
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ 16,500 เริ่มต้นนะครับได้นะครับ rack หนึ่งตัวนะครับ mix หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็power นะครับ power ตัวนี้จะแยก cross นะครับ แยก cross ยังไงไปดูนะครับ แล้วก็จะได้ตู้เบส2ใบนะครับเสียงกลาง
สาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา ตาหวานแต่พวกน้องยืนนั่ง
แยก cross นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังจะเป็น cross นะครับ
สามัคคี
อันนี้ก็คือ ช่วง A ครับ เราจะเล่น cross
เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
นะครับ
นั้นหนึ่งสีไอ้ขอฝากทางน้องว่าไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ขอแต่น้องคนดี จงเห็นใจเรื่องนี้ว่าไอ้ยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอไอ้ คนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ เชื่อ
ดังยันในป่าข้าวโพดเลยนะครับตอนนี้นะครับผม <laughs> ยังไงก็โทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับเราวิ่งส่งกันตลอดนะครับช่วงนี้นะครับผมจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับที่อุบลกับยโสธรนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราขึ้นมาบนดอยตุงนะครับหลวงพ่อนะครับวัดพระธาตุดอยตุงสั่งเครื่องเสียงเราเป็นชุดที่7แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์พ่อกันนะครับวันนี้เราขึ้นมาบนพระธาตุ เงียบสงัดนะครับ นะครับจะเป็นทางขึ้นมาพระธาตุ ก็จะเจอ แล้วก็แบบนี้ นะครับ ไม้เลือดก็ ยาว ก็จะเป็น ระฆังแบบนี้นะครับยาวไปเลย จะมีหมอกบางๆนะครับเราไปดูธรรมชาติกันจริงๆนะครับ จะเดินจาก ด้านล่างจอดรถตรงนู้นนะครับรถวิ่งขึ้นถึงได้นะจากตรงล่างก็ขึ้นมาข้างบนก็ประมาณ250 เมตร300 เมตรนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูธรรมชาติกันนะครับใช้เวลาที่ มาขึ้นรถต่อนะครับให้ทราบ